ราคามันแตะต้องได้เนาะ19บาท จื่อเล่นจื่อแดงเนาะมาจากจังหวัดน่านจ้ะ
เจ้า
ราคามันแตะต้องได้เนาะ19บาท จะตรงกลุ่มเป้าหมาย ของกลุ่มเป้าหมายของแม่ก็คือเป็นกลุ่มตำบล เราก็จะขายให้เด็กๆ แล้วก็หน่วยงานต่างๆเจ้า ก็แฟรนไชส์นี่มันจะมีอยู่แถวในเมืองเนาะ จากการเห็นก็คือขายดีมาก ในตลาดออนไลน์ แล้วก็ฟู้ดแมนอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าแกร็บอย่างเงี้ย สิ่งนี้แม่ก็จะไปเพิ่มลงในช่องทางการออนไลน์ด้วยนะจ๊ะ รสชาติอร่อยติดปากของกลุ่มลูกค้า ที่ได้จากการสัมภาษณ์แล้วก็ถามเด็กๆหลายคนว่า เราจะขายอย่างดีละอ่อนตอบมาว่าขาย Chakuma ดีกว่าแม่เนี่ยค่ะ